เริ่มเกมมาก็ cutscene มาก็มาอยู่ในหน้าแต่งคุณลักษณะตัวละครเนาะเข้าไปดูเลย ยังไง ผู้หญิง มีผู้หญิงด้วยหน่วยโกสนี่ก็ต้องผู้ชายดีกว่านะเราเป็นพระเอกผู้ชายดีกว่าผู้ชายดีกว่าก็ดีนะค่อนข้างละเอียดสามารถแต่งหน้าแต่งตัวได้หมดดีไปเอเชียหน่อยเดี๋ยวชอบคนนี้รู้สึกหล่อเลยแดเนียลคนนี้ดีกว่าตาตาอ่อนตาเข้มเกมค่อนข้างใส่ใจนะผู้พัฒนาเกมเนี่ยทำภาษาทงภาษาไทยมาให้ด้วยก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับคนที่ภาษากากๆอย่างผมสีเขียวดีกว่าเออแปลกๆโดนโอ้เดดร็อกด้วยพระเอกก็ต้องหล่อๆหน่อยตรงอะไรนี่เป็นไงก็เท่ดีอะนี่ล่ะหนวดเคราเข้มเข้มจัดโอเคไปเลยอย่างนี้แหละเท่แล้วมาเริ่มมาก็งานเข้าไปแล้วอืม อืม งานเข้า หายแล้ว แม่ง ตายตาไม่หลับ ก็ เรารับบทเป็น หัวหน้าหน่วยโกส นะ มีภารกิจ งานเข้าซะก่อน จะเป็นจุดเริ่มต้นของพระเอกแบบเรา อืม ไป มา breakpoint คือ ตัวเกมทำค่อนข้างดีนะ อันนี้ตัวเกมให้เรา สอนให้เรารักษาตัว อ่ะ กด จี ค้าง ภาพสวยมาก ภาพปืน โอเค ก็ไปตามเควส มีปืนอะไรบ้าง ไม่มีเลย ยังไม่มีอะไรใส่ได้ ไม่มี ไม่มี ไม่เป็นไร คุยไปก่อน ไป หึ อุ๊ย มาไว้ก่อนสองตัว ตัวน่าจะมีอยู่สองตัว โอเค เก็บมันเลย อะไรอ่ะ อืม อือหือ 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 ตายตั้งแต่ดอกแรกแล้วล่ะ ต่อ เก็บกระสุนก่อน ตรงนี้จะมีกระสุน อ่ะ จุดสี่ห้า ระเบิด มาระเบิดมือมาแล้ว ไปจุดตกแรกก่อน เปลี่ยนเลย มีอะไรแต่งบ้าง ไม่มี เอามีเก็บเสียงแล้ว นี่ไม่มี สโคป ใช้แบบนี้แล้วกัน โอเค ยังไม่มีอะไร ค่อยมาแต่ง
Shit. My soldiers.
เรียบร้อย ลูกน้องเรา น่าจะโดนยิงซ้ำนะ ดูแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่ตายอ่ะ เพราะรอยกระสุนเห็นไหม ชัดเลย น่าจะแบบ โดนซ้ำอะไรประมาณเนี้ย โอเค ไปจุดตกที่สอง ไป มีกล่องข้างหน้ามีกล่อง แล้วก็มีตีนด้วย อยู่แถวๆนี้ ยังไง ตัว มาไว้ก่อน โซโล่หน้ามันเลย ตัวอะไรวะ ร้อย ยังน่าจะอยู่นะข้างหน้าน่าจะมี ไปไป วะ
I saw a chopper crash like this once in Iraq.
หนึ่งตัว
Nobody walked away. We got some cool shit on this island.
หนึ่งตัว สองตัว
Bet they never saw our defenses coming.
อีกไหม มีตัวหนึ่งนะ โอเค ตรงนั้นสองตัว
Damn, area's massive.
ตรงนี้สอง ตัว
How the hell are we supposed to find anyone in this?
เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนี้ก่อน
What type of machines do they build here?
ร้อย เรียบร้อย แจมเลเวลสองแล้ว ไป ทักษะใหม่ โอเค นี่เราก็มีคลาสแล้ว ก็มีทักษะพิเศษ ก็กด กด Z อืม กด Z แต่รอเกรดมันเต็มก่อนนะ เกรดตรงรูป
There's gotta be somebody.
หน้าหมีอ่ะ หน้าหมีนะ หน้าหมี เห็นไหม จุดตกที่สอง มาเลย โอเค มีคาสซีนนะ
Stormcloud one one, this is Weaver, come in, over. This is Weaver, come in, over.
Anything?
Ugats.
อุ๊ย
Contact, contact!
อ้าว เรียบร้อยเลยลูกน้องเรา แดก แดกหญ้ากันเป็นแถวเลย
Check fire!
นี่ก็เพื่อนเรานะคนเนี้ย
Walker.
วอลเกอร์
Sorry, Weaver.
โทษนะ อ้าว คนรู้จักนี่หว่า หายละ แม่งยิงกันเองฮะ ต้องเป็นคนรู้จักอะ ไม่งั้นไม่รู้จักชื่อหรอก
Walker. What the hell are you doing?
ศัตรูระดับสูง โอเค ระบบมันก็บอกว่ามึงไม่สามารถสู้กับมันได้อะ เออ เนี่ย ถ้ามีกะโหลกแดงๆขึ้นมาเนี่ย ก็อย่าไปเสี่ยงกับมันแล้วกัน เดี๋ยวจะแดกหญ้าแดกดินกันเปล่าๆ ไปดีกว่า เราไปจุดตกที่สาม แต่รู้สึกข้างหน้าจะมี ดีนะ ตัววะ ตัว บวกเลยปะล่ะ
Why we're looking for survivors.
ฮะ
Just gonna survive that shit.
ใต้ว่ะ
Maybe we should be a hundred percent sure before. Shit!
ฝั่งนี้ก็มี นี่
I heard they were using this area to test something.
มี หนึ่ง
Something big.
มันเห็นแล้ว
Jeez!
ใจเย็น โอเค กดศูนย์ก่อน ได้เครดิตมายี่สิบ เครดิตเนี่ยไว้ซื้อของ จิปาถะในเกม ก็ว่าจะเน้นเนื้อเรื่องไปเนาะ เนื้อเรื่องแบบ quest หลัก quest รองอะไรเงี้ย อัดไปด้วย หมดแรง โอเค stamina มี stamina ด้วยนะ ใส่เลย มี scope ไปใส่ได้บ้าง ที่มี เก็บเสียงก่อนแล้วกัน เอาแบบ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้เล็งได้ไกลหน่อย โอเค เทียบ เทียบ สาม สี่ ห้า หก หกตัว โอเค เดี๋ยวเรา ตรวจตรงนี้ก่อน
Mayday, Mayday.
เมเด
This is Ghost Lead. Does anyone read?
Five by five, Ghost Lead.
ห้าคูณ ห้า
Who is this?
A friend. I got the radio from a ghost.
อืม
This ghost still breathing?
Ghost Lead, you can chase the White Rabbit.
Or run with the Red Queen. Give me a sit rep.
That can wait. Your man's getting medical treatment. Follow the trail behind the ancient ruins. Your destination is in the mountains between two waterfalls.
Understood. Ghost Lead out.
อืม โอเค เมื่อกี้ก็เหมือน กับใช้วิทยุสื่อสารเนาะ แล้วก็ไปเจอใครก็ไม่รู้ มาคุยกับวิทยุกับเรา แล้วก็เหมือนกับ ให้เราไปที่ อ่า ซากปรักหักพังโบราณเนาะ ไปแถวเทือกเขาทวินฟอร์ส ให้เราไปหาที่นั่น โอเค ไป เดี๋ยวเข้าไป เทือกเขาก่อนเลย แหม บรรยากาศดีมาก เฮ้ย ข้างหน้าอะไร สอง สาม ห้า ห้าตัว รถเพียบ มีรถแล้วล่ะ จะบวกไปเลยปะล่ะ บวกเลย ตัวหลังก่อนดีกว่า เปลี่ยนแม็กช้ามาก เฮ้ย โอ้โห ว้าว อย่าวอเรียก อย่าวอเรียก อะไรอ่ะ โอเค เก็บกระสุนก่อน ได้กระสุนไหม อะไรอ่ะ กางเกง อัพแล้วเหรอ เดี๋ยวเอารถมันไปเลยดีกว่า ไป ข้างหน้ามีตีน โอเค หนึ่ง สอง ไปกระซวกหน้ามันเลย เฮ้ย บ้าเอ้ย ตายซะ ไปต่อ รถอย่างเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเราก็ตามจุดเควสไปเลยสีเหลืองๆ หนึ่งจุดเก้ากิโล ตอนนั้นมีนะ มีตีน เกียรติเข้าไปทัก ลุยเลยดีกว่า เออ ข้างหน้ามีตีนครับ ใช่ไหม ตัวปะเนี่ย สี่ตัวเลยเหรอ ตัวใช่ไหม ได้ รู้เลย พวกน้องๆหนูๆนะ ตรงนี้เอาไปแดก มาเด้ อืม อืม โอ้ย เลยขึ้นมา อืม มีหลบด้วยอ่ะ ดูดิ เจาะยิงกับบาลเลย เนี่ย เข้าหัว โอเค เคลียร์ เก็บของก่อน เอารถมันไปเลยดีกว่า เออ โอเคแล้ว ดูวิวหน่อย ฝนตกด้วย ภาพสวยเนาะ แจ่มเลยอะ มีสเปคใช้ได้เลยเกมนี้ ไป เราต้องไปหาพรรคพวกเราที่ยังรอดชีวิตอยู่ในที่ชาวบ้านช่วยไว้ในเนี้ย น่าจะอยู่ในเนี้ย
Stop right there! Who are you?
I was invited. Who the hell are you?
Another one. You can always turn around and go back down the mountain.
Things are a little tense, you know? Just watch how you handle that weapon.
เจ๊แกโหดว่ะ ปล่อยพวก โกสเข้ามาอีก
We don't allow shooting in Erewhon.
แล้วอะ
And what's Erewhon?
The cave, so we call it. Get in.
โอเค เราก็ไปหาสมาชิก ลูกน้องเราอะที่ยังรอดเหลืออยู่ ไป เอียวอน อืม
What is this place?
ที่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เป็นของจริงนะ ก็ก็สวยอะ ถือว่าสวยเลยอะ ไป โอเค นี่ลูกน้องเรานี่หว่า สวัสดีทิศ
Are you boys all right or what?
พวกมึงโอเคไหม
We're the only two left in our chalk. No radio, no drones. Between the two of us, we got two rifles and eight mags.
Locals got water here. And some supplies.
Can you believe this place, man? God damn.
My mind's blown.
พระ
Yep.
เอกยังบอกที่นี่แม่งสุดยอดจริง
Friendly, more or less, but they're still keeping us on a short leash.
You boys know what took out our birds?
No clue. But there are definitely hostiles out there.
Tango with some troops out there who were calling themselves wolves. You know who we're dealing with?
Now you're dealing with me.
You the one in charge here?
Who's asking?
My call sign's Nomad. I'm the officer in charge of this operation.
By operation, I assume you mean the massively wild screw-up.
No.
Hey, old man. You playing nice?
เฮ้แก
Let's try to find out why a bunch of grunts are falling from the sky into our laps, honey.
ไอ้สัตว์ คน คนแปล
Well, someone sank a naval cargo ship off the coast. Then the entire archipelago of Auroa went dark.
อ่ะ
Now, we were sent here to figure out what happened.
เออ
Next thing we know, our choppers were taken down. Almost half of my soldiers are dead.
Best we can tell, there's some kind of military takeover. Sentinel, military contractors, they put this place under martial law, using the old boot in the neck technique to enforce it.
Skelltech is still making all the high-tech stuff they always make. Except maybe now they're making more weapons. Not exactly the libertarian utopia Jay Skell advertised.
Where can I find Jay Skell?
Ah, the head of Skelltech himself.
Hmm.
We haven't seen him, but his drones are keeping an eye on his islands.
So you think he's still a part of this?
We're just not sure why.
All right. Well, I'll put figuring it out on my to-do list. For now, I see her wounded.
Yeah. One of your guys needs to rest, but he won't shut up. Calm him down, yeah? And then come find me.
เจ๊บอกรำคาญ
I'll give you the guided tour.
หุบปาก โอเค เหมือนกับตอนเนี้ยที่รู้ว่าเหมือนมีอยู่สอง สองกลุ่มอะนะ ที่ควบคุมดูแลเกาะนี้อยู่ กลุ่มแบบ Sentinel กับ Wolf Wolf เนี่ยน่าจะเป็นของไอ้ ของไอ้ Walker เมื่อกี้เนี่ย นั่นคืออีกหนึ่งกลุ่ม ไอ้กลุ่ม Sentinel น่าจะเป็นกลุ่มทหารรับจ้าง ที่เข้าไปยึด อ่า อะไรอะ Skell Tech ที่เนี้ย อย่างที่มันบอกอะนะ เออ ควบคุมบริษัท Skell Tech อยู่ ให้ผลิตอาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยอะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ โอเค
So is the broadcast having any effect?
อืม นี่คนเล่นเยอะเนี่ย นี่ก็คือผู้เล่นน่ะ เล่นออนไลน์ได้อ่ะ ก็คือใครอยากจะออนไลน์ก็ไปที่นู่นเลยกองไฟ ใครจะซื้อปืนแต่งปืนอะไรก็จัดการตรงนี้ได้เลย นี่ เจ๊แกขาย อ่า พูดคุยก่อนนะ
You ready for your personal tour of Erewhon?
อืม
Just don't forget to swing by the gift shop.
Never.
อืม ปุ้งๆเดี๋ยว เดี๋ยวหัวพุ่ง
Now, the naval station closed down years ago. Who are these kids?
The birds and the bees, Nomad. We've got three generations living on this island. If I can be blunt, I don't like you soldiers being here. It puts these kids at risk. But my old man bleeds red, white, and blue, so we'll never turn our backs on you. I can sort you out if you need any gear or supplies.
อาวุธเพียบ
You and your troops can bivouac over there. If you really get to feel froggy, you can talk to Sergeant Rowan Brown. He used to be Kiwi S A S. He likes scouting around the island for those elite troops.
เดี๋ยวก็อธิบายใน
They call themselves wolves.
ในเนี้ย แต่ละ จุดแต่ละจุด
Rowan likes picking fights with them. And over in our war room, we're working on our own logistics. You can usually find Mads in there. There's this Celtic engineer, Jericho, hanging around. She's worried about something big on another island. You might need to bring some friends with you on that picnic. So like I said, we will never turn our backs on you, but you better not do anything to put this community in danger.
นี่นางเอกหรือเปล่าเนี่ยเจ๊เนี่ย
Oh, I think you've got a hunch it's already in danger. But don't worry. I'll do my best to keep all of you safe.
Let's hope it's enough.
โอเค ก็เดี๋ยวเราจบ part แรกไว้ก่อนดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาต่ออีก part หนึ่งเดี๋ยวมันจะยาวยืดเยื้อเกินไป ภารกิจต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพื่อนของเราที่ยังรอดอยู่นะ แต่รู้สึกจะบาดเจ็บเยอะ เดี๋ยวมาต่อ part หน้าดีกว่า โอเค part นี้ไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับผม